สวาดบ้าน
กำลังทำคลิปแล้วเด้อ
บ้านกวาดบ้าน โอเคโอเคโอเค
โอเค ขอให้มีความสุขเด้อวันเนี้ยเด้อมีลูกอีกคนหนึ่งเด้อปีที่แล้วมีคนหนึ่งและปีนี้เอาอีกคนเนาะ โอเคไหม
ไม่ปีนี้จะเอาแบบสีอะไร
เอาแฝดสี่เลย โอเค
ใช่
<laughs> เอาแฝดสี่เลย
เอาเลี้ยงให้แบบ
โอ้ยอยาก
เลี้ยงให้แบบจุใจไปเลย
แล้ววันนี้เลี้ยงอะไรวะอยู่ขอนแก่นเนี่ย
วันนี้เหรอ ไม่พี่จะมาท่าพนม
โอ้ยสิไปยังไง
ก็อย่างนั้นโอ้ยน่าจะมานอนนี่2-3 วันน้อยมาหาหน่อย
โอ้ยนกหนูปูปีกอยู่บ้านเยอะแยะจะไปยังไง
เอามาด้วย
เอามันมาด้วย <laughs> ตาย
มังคุดก็นอนเหงาคุณไม่มีเพื่อน
อ๋อคุณไม่มีเพื่อนโอ้ย ค่อยก็อยู่กับนกสองตัวนี้แก๊กแก๊กอยู่ในกรงฝนก็ตกโอ้ยถ้าพี่เพชรดีๆเหมือนเมื่อก่อนก็ไปแล้ว ก็มา
หรือว่าหยุดแล้วเนี่ยไม่ทันเพื่อนมาพอดีก็เลย
อยู่ร้านเหรอเนี่ย
หยุดก็เลยหยุดดีกว่าพี่มัน เมื่อคืนก็ตื่นแต่เช้าตื่นแต่ตี 4อะนอนไม่หลับ
เป็นไรมันตื่นเต้นมันเกิดตัวเอง
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ฮะ เขารู้เขาเรียก
ตื่นมา
รู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าความแก่เริ่มมาหากลางคืนจะไม่นอน
อืม หรือว่าเรานอนแล้วก็เบียร์ก็นอนประมาณ เที่ยงคืนนะเมื่อคืนเนี่ย
โอเคแล้วมีโอกาสก็จะไปดอกโอ้ยได้อยู่ใกล้ๆค่อยขับรถไป อยู่ตั้งไกล
แต่ว่าพี่จะไปหาอยู่ไปหาวันไปเที่ยวไปอะไรอยู่
ไปเมื่อไหร่ล่ะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาว่าจะเปิดร้านอยู่กำลังไอ้นี่ น่าจะเป็นกลางเดือนหน้านะ จะเปิดร้าน ขายไป
เปิดร้านขายเหมือนเดิมมันใช่ไหม
ขายเหมือนเดิมนั่นแหละก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปอยู่บ้านไปเราไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องเสียอะไรนี่ ใช่ไหม
ใช่
นะคะขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ได้ยินเสียงนกไหมเนี่ย อ่ะเปิดโฟนดูที่เนี่ย นี่
อ๋อกำลังถูบ้านเหรอ
เฮ้ยไหนดูหน่อยสิ ดูหน้าหน่อยสิเนี่ย เห็นพี่
เนี่ย
เอ้ยหน้ามันแผลบเลยนู่น จะไปไหนได้ยังไงเบียร์ดูนู่นนี่นั่นอะอยู่ในกรง
ถู กวาดบ้านถูบ้าน
โอ้ยเป็นอีแจ๋ว
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยว
นะเป็นอีแจ๋ว
คนเดียว
เป็นอีแจ๋วเหรอ อยากจะเห็นไอ้กะ
ทำไมเน็ตพี่ช้า
อะไรนะ
เน็ตพี่ช้าหรือว่าเน็ตเบียร์ช้า ไม่เน็ตพี่ช้าหรือว่าเน็ตเบียร์ช้า
เน็ตเบียร์แหละมันอยู่ไม่นิ่งเบ็ดเน็ตค่อย พี่นัทไม่เป็นอะไร
เหรอ อ่ะ ไปหมดสิ
เออมีขอให้มีความสุขเด้อเด้อเนาะมีเงินก็ให้มีบ้านหลังใหญ่ๆอีกสักหลังหนึ่งเนาะ หาเมียอีกสักคนเนาะ <laughs>
แค่นี้ก็ถูอยู่เนี่ย
ฮะ แค่
แค่นี้ก็ทำความสะอาดไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาก็ต้องหาเมียอีกคนมาช่วยทำความสะอาดเดี๋ยวครูติ๋วได้ยินก็ล่อหัวค่อย <laughs> เออ ทำอะไรเลี้ยงมันเนี่ย
บ้านก็ยังโล่งอยู่เลยไม่มีอะไรเลย
เออโอ้ยโล่งๆงั้นดีแล้วทำความสะอาดง่าย เออ
โล่ง
เออ โล่งๆเออ
ภาพนมชัดเจนฮะ
ก็เออเห็นธาตุเลยเนาะสาธุ เออ อืม คิดถึงเด้อ
ตอนเย็นว่าจะทำ
ทำอะไรกิน
ตอนเย็นว่าจะทำอะไร
จะ
ทำหมูมะนาว
เออโอ้โห
ก็มียำแล้วก็
จำสูตรพี่นัททำได้ไหมล่ะ
มีเพื่อนมีพี่มาทำให้กิน
เหรอมีพี่มาทำให้กิน
แล้วว่าเขาทำ แต่เขาทำงานร้านอาหารเนี่ยเขาก็เลยบอกวานให้เขามาทำให้กินหน่อย
เออโอเคโอเค รู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นกว่าเก่าไหมวะเนี่ย
เหรอ
เออ
เท่าเดิมพี่
ฮะ เหมือนเดิม
เท่าเดิม
หน้ามันแผลบเลย เออ
มันทำ แต่เช้าไม่เสร็จนะเนี่ยเหลือนอกบ้านนอกบ้านก็ทำเสร็จแล้ว
เออ
ถูบ้านก็เสร็จแล้วเนี่ย
เออ เก่งเก่ง
กำลังจะ จัด
พี่เพชรก็
วันนี้มีคอนเสิร์ตได้วันนี้นะคนเยอะนะ
เออ คนเยอะเหรอ
นักร้องมาเพียบเลยอย่างนี้นะ
เหรอนักร้องมาเพียบเลยเหรอเตรียมพวงมาลัยไว้ยังอ่ะ
จัดเต็มคอนเสิร์ตเลย
เหรอโอเค โอเค
ก็เสียดายพี่มาเนาะ
เออจะไปได้ยังไงอ่ะ โอ้อยู่ตั้งไกลเนาะ
ได้
เอออยู่ตั้งไกลเนาะ
อืมมันไกลอยู่ดิไม่ใช่ใกล้ดิ
ใช่มันไกลอยู่เด้ เนี่ย
นะเบียร์ไปก็โอ้ยังไกลอ่ะ
เออแล้วจะให้จะไปเดี๋ยวพี่เพชรเป็นอย่างเงี้ยนะ เออเป็นเหมือนเมื่อก่อนนี้แกโอ้โหไปก็ไปนั่งกินนมมาสิแกก็น้ำลายยืดเลยสิ
เออ
<laughs> ตรง
แต่ดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วปลูกต้นไม้ทั้งวัน เดี๋ยวนี้สลบไปแล้วไม่ปลูกต้นไม้ นอนทั้งวัน
เดี๋ยวต้องหาอะไรทำ
เออหาอะไรทำ ไม่เป็นไรแล้วพี่นัทก็อยู่กันได้สองคนสบาย ชิวๆไม่ต้องห่วง
นั่นแหละ
เออ อยู่ไป
ลองบ้าง
เออเนี่ยมันเหงามันก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ยแล้วดูท้องนาที่เนี่ยเห็นไหม
นู่นแหละ
ฝนไม่ตก
ใช่โอ้กำลังสวยเลย
สวยไหม นี่
กำลังสวยช่วงนี้ทำงาน
เออ พี่เพชรก็ทำมุมใหม่นี่พี่เบียร์ดูนี่ ไทยอุดรก็ทำมุมจิบกาแฟตอนเช้าหน้าบ้านเขานี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมเอา
อืม
รถจอดเข้ามันเกะ
รถมอเตอร์ไซค์ใคร
ฮะรถมอไซค์พี่นัทไง
รถมอเตอร์ไซค์
เออ
อ้าว
นี่มุมนี้สวยไหมเนี่ย
โอ้ได้เลยเนี่ย
ได้ไหม เนี่ยมุมนี้น่าอยู่ไหมแล้วข้างบนเขาก็ทำหนูเนี่ยดูเขาเพาะต้นไม้ไว้ทีเนี่ย
ได้เลย
เห็นไหมฝนก็กำลังจะ
ไปต้องได้นอนห้องแอร์นะ
จะมานอนห้องแอร์ก็มา ให้นอน เนี่ยเห็นไหม
นั่นแหละเดี๋ยว รอกระจัง
นี่มุมนี้สวย
เดือนหน้า
เอาไอ้กัจจังมาด้วยมันโตแล้วมันมาได้แล้ว
ได้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอยู่
นี่ มุมเนี้ยเนี่ยดีไหมล่ะเนี่ย ปีเดียวอ่ะพี่เบียร์ดูต้นไม้ที่ปีเดียวมันเยอะขนาดเนี่ย ดูความ
ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่เร็วนะ
ฮะ
ถ้ามันอยู่ใกล้น้ำมันอยู่ใกล้อะไรมันยิ่งใหญ่เร็วนะ
เนี่ยดูสิต้นทองอุไรที่เราปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย
อืม
ทองอุไรมาจากนู่นทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
สูงหมดเลยเนาะ
แป๊บเดียวเห็นไหม เนี่ย
โอ้พี่ดูเหนื่อยเลย
ฮะดูเหือ
เออไม่เปิดแอร์
แล้วทำไมไม่เปิดแอร์มีแอร์ เจ้าก็เปิดแอร์ไป นี่กระต๊อบพี่นัทเป็นไงพี่เบียร์ กระต๊อบนี่ นั่งเล่นกระต๊อบก็ได้เห็นไหม ฮัลโหล สงสัยหลุดแล้วมั้ง
เออตอนก็ยังอยู่เหมือนเดิม
สวยไหมล่ะ
ทนอยู่เนาะ นี่เห็นไหม
เฮ้ยกระต๊อบนี่ซื้อใหม่กระต๊อบ
ทนอยู่ทนก็ต้องมันทนอยู่
ซื้อใหม่กระต๊อบนั้นทิ้งไว้ให้พี่เหี่ยวหมดเลย
อ้าวเหรอ เท่าไหร่
อันนี้
โอ้เท่าไหร่ต๊อปตัวเนี้ย ไม่อยากได้อยู่นะ
3,000 4,000 กว่าบาทมั้งเนี่ย
หรอไม่ถูกเลยอ่ะ
4,000 ถูกสิแถวนี้มันไม้ไผ่เยอะ แถวขอนแก่นถูกนะแถวสกลนครที่เราซื้ออ่ะมันไม่ได้มีเนาะพี่เบียร์เนาะ
อยากได้เอามาไว้ที่บ้าน
ไปไว้ที่บ้าน
อยากได้อยู่
โอเค
ที่บ้านไม่มีกระต๊อบนั่งเลย
ที่บ้านมีกระต๊อบนั่งเลยอ้าวกระต๊อบที่ทำไว้ไง
โอเค
กระต๊อบที่ทำไว้ล่ะ
ศาลาเหรอ อันเป็นศาลานั่นน่ะเป็นลาใหญ่อยากได้แบบกระต๊อบแบบนั่งแบบชิวๆแบบนั้นอยู่
ซื้อสิเงินจ้ะ
ไม่ใช่แบบบ้านๆนะ
เนี่ยมันอย่างนี้มันเย็นฝ่าที่จะทำเหล็กเนาะ นั่งสบายฝ่า
มันก็คนละแบบกัน
โอ้ยถ้าเราอยู่กกอกเราจะเป็นไงกันว่าตอนนี้พี่เบียร์ <laughs> คิดถึงบ้างไหมเนี่ยฮะ คิดถึงบ้างไหมเหงื่อแตกเลย
ไม่เป็นไปอยู่ที่ อะไรพี่
เหงื่อแตกเลย
คิดถึงเหรอเนาะ
คิดถึงก็คิดถึง โอเคเดี๋ยวเอื้อยปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ไม่ว่าจะ